ครับเรามาหามนุษย์ต่างดาวนะครับร้านสุขใดไหนเล่าครับร้านอาหารเสสมานนะครับเนี่ย เปิดตั้งแต่เที่ยงนะครับ
ซีฟู้ดไทยจีนนานาชาติ
ถึง 4-5 ทุ่ม อาจารย์ มีคอนเสิร์ตด้วย27นะครับผมอะไรนะฮะหนุ่มอัน
หมูกรุงเทพ
หมูพงศิษฐ์นะครับผม
โอ้ย กรุงเทพ
กรุงเทพครับนี่กำลังมาหามนุษย์ต่างดาวมา
ที่จอดรถกว้างกว้างเดี๋ยว
แม่นพี่สุขใดไหนเล่าครับ
โอ้
นี่ของหมูเจ้าบนพี่น้อง เป็นร้านอาหารนะครับเนี่ย มีรถไฟด้วยยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยโอ้รถไฟเอง
ห่วนนะตัวนี้
ตอนนี้พี่รถไฟ พอได้นั่งรถไฟตักเทียมมากเลยกันนะค่าตะบ้าของพี่น้อง
โอ้ยพื้นที่
บรรยากาศ โอ้บรรยากาศสุดยอดพี่น้อง
บักหลายโต๊ะเลย
แมน เจ้าบนครับเป็นร้านอาหารซีฟู้ด นี่ครับ สุ่มนั่งได้เลยไหม
ว่ามันหนาได้ละเข่าเนี่ย
เขาได้ภูเขา โอ้
ได้ยินเสียงอย่างนี้
สร้างเนี่ยเนาะลูกพี่ครับ ตอนกลางคืนยิ่งจะสวยครับตอนกลางคืนนี่ยิ่งจะงามไปครับ สุขใดในเล่าตอนกลางคืนงาม มีอาหารซีฟู้ด
ห้องน้ำดีด้วย
ของน้ำเป็นที่ค่ายมวยพร้อมครับผมพี่
ห้องน้ำ
ของน้ำไม่ไป ครับสวัสดีครับ พี่ค่ายมวยก็มีนะ กับครอบครัวมากินมาเที่ยวครับ บ้านรถไฟเรา
เสียงโป๊ก
โอ้พวกเวนมนุษย์ต่างดาวว่าพวก มาเจอนี่ครับผมลูกพี่ใหญ่ครับผมเสียสมานนี่
ครับผม
ขึ้นวัดตลอดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่อยู่เฉยๆสักที
ไม่เคยพักผ่อนเลย
ไม่ได้พักผ่อนเลย ไม่ว่าจะดื่มแค่ไหนเที่ยงคืนตีหนึ่ง 5 ทุ่มยันสว่าง ตื่นเช้ามา6 โมงก็ต้องเห็นหน้าแล้วครับเอาขนมมาฝากที่เราแล้วครับ
เขาเพิ่งเดินไป
กินกับกาแฟ
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ ขนมคุกกี้ไว้กินกับกาแฟครับ
โอ้ได้ได้ได้เนี่ยเพื่อนมนุษย์ต่างดาว
อืม เออ
นู่นนู่นอีกตัวหนึ่ง
ไม่ทิ้งมนุษย์ต่างดาวนี่ครับตรงนี้
อืม
ไปดูห้องเขาไหม
จ่ายค่าหมัวไปได้ครับ
เออ
เดี๋ยวโทรเรียกเขามา
ผมเสีย ครับนี่ <laughs> เพื่อนมนุษย์ต่างดาวนะ
คนเฮ้ยเดินไปดูด้านหลังมันจะชัดมาก
ครับ อุดมสมบูรณ์มากครับผมว่ามนุษย์ต่างดาวคงเคี้ยวทั้งวันนะครับผม
เราอยู่ได้แล้วล่ะ
อยู่ได้แน่นอนนี่ครับเพิ่งโอ้โหต้นใหญ่ขนาดนี้เลยครับ เดี๋ยวเพิ่งเอามาปลูกเลยครับ
นู่นข้างหลังติดแล้วนู่น
บอกครับอันนี้กินแล้ว
พูน
โอ้อันนั้นต้นแบบนี้เลยอ่ะ นั่นคือใบกระท่อมนะครับผม
นี่ใช่ไหมนี่นี่บ่
<laughs> นั่นคือ
โบดูไลน์มันเป็นสีนี้
เป็นใบ ใบไม้ใบเพิ่มพลังงานมนุษย์ต่างดาว ห้องน้ำสบายอยู่สบายครับผม เนี่ยตอนเย็นๆก็มาเบิ้งนะครับเด้อยิ่งสวยครับเปิดเที่ยงมีร้านอาหารซีฟู้ด
อืม
มีหลายๆอย่างครับ กับข้าวของทะเล มียันไอ้
แนวปั่นน้ำโซลาร์เซลล์ตัวนี้
ยังก็ช็อตปลาหมึก โซลาร์เซลล์
ที่ปั่น
ปลาหมึกช็อตก็มีทุกอย่างนะครับผม
เออล่มดีเด้อเราอะ
อีกอย่างเดียวผมไม่น่าคุณครูมางั้นผมกินตั้งแต่เช้ายันเย็นผมก็ดีแก้ผ้าเล่นน้ำมันนี่
น้ำมีปลาอยู่บ้างอะ
เห็นหน้าแล้วมีแต่คนถามว่ามนุษย์ต่างดาวไปไหนว่าผมทิ้งหรือเปล่าคนที่จะไม่ทิ้งนี่คือลูกพี่ใหญ่เลยเซสมาน
ครับผม ครับ ครับ
แบบมีที่หลับที่นอนห้องแอร์สบาย
ครับ
ครับผม
สบายแน่
แล้วก็ พี่อยากไลฟ์สดเซสมานบอกว่าอยากไลฟ์สด อยากถ่ายลงคลิปของพี่พี่ถ่าย
ครับ
โปรโมทร้านเลยถ่ายบรรยากาศ
ครับ
แต่ถ้าทำงานเราก็ทำงาน
ครับ
โบกรถก็โบกแต่ช่วงที่พี่ว่างๆพี่ก็ถ่ายของพี่ไปจะได้ไม่ต้องคิดถึง
ครับ
พวกที่โน่น
ครับผม
ไม่คิดถึงหรอกมั้ง
นะ
คิดถึงไหมอยู่โน่นนะที่เดิมอ่ะ
คิดถึงทุกคนครับ
คิดถึงอยู่ <laughs> คิดถึงทำไมอยู่นี่ก็มีพักพวกแล้วนะ
ครับผม
แขนก็เริ่มดีแล้วในบางแขนเนี่ย
อืม
เอาละกี่หล่อนเดี๋ยวรู้เรื่อง
ครับ
เสียครับช่วงนี้ก็เราก็ยังไม่ตัดก่อนเนาะรอมีคนถามมาเยอะอยู่มีคนถามมาเยอะอยู่เอาพักสักหน่อยก่อน
ยัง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  ได้ได้ ใช่
ว่างวดที่แล้วมันเร็วไป3 เดือน2 เดือนทีหนึ่ง
ใช่ใช่
ก็รอก่อนสักอีกสัก 4-5 เดือนอาจจะมีอีก
รอจังหวะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาไอ้นี่เองแหละถ้ามันถึงเวลา
ครับ ครับ ครับอาจจะเห็นวันฉลองต่อยด้านร้านสุขใดไหนเล่าด้วย <laughs> ค่าตัวไม่แพงครับผมไม่แพงเลย
อืม
อาจจะมีวันฉลองด้วยนะครับ นี่จิรอนก็รอหน่อยนะจิรอน
ครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
อีกสักเดือนก็น่าจะดีขึ้นแล้ว
คนไหนอยากมาอุดหนุนนะครับแวะมาแล้วก็จะเห็นมนุษย์ต่างดาวนะครับที่ร้าน
โบกรถอยู่ด้านหน้าเลย
โบกรถอยู่ด้านหน้าเลยครับ
ครับผม
ผมเห็นบางทีก็ไลฟ์ TikTok อยู่5 ทุ่มผมก็มาเข้าห้องน้ำสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม <laughs> มานะครับมาให้กำลังใจกันมากินกับข้าวอร่อยๆนะครับที่ร้านสุขใดไหนเล่าบ่ลืมเอาของฝากครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
ไหนมีตังค์ไหมตอนนี้
ครับ ไม่มี
เฮ้ย ไม่
เดี๋ยวคงอันนี้นะ
มีตังค์ไหมเนี่ยตอนนี้ไม่มีเลย
ครับยัง
ตัว
อืมไหนเต็ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาส่ง
โปรแกรมจะเลี้ยงวัวนะครับวัวมาพรุ่งนี้เป็นวัวอะไรครับเสีย
วัวเล็กวัวแดง
หัวบ้านเรา
วัวแดงเป็นวัว
ใช่ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมีย
เนี่ยเขาอาสาเลี้ยง
อาสาจะเลี้ยงวัว
แล้วก็ไก่ด้วยไหมเฮีย
แล้วจะ
ฮะ
ไก่เดี๋ยว
เลี้ยงไก่อีก
ช่างเอามาเพื่อนพี่เอามาให้
แล้ว
คือขอได้แต่ว่า
ขอได้ยี่หมายเลยอยากเลี้ยงหมูด้วยก็มีหมูให้แล้วนะ
ครับ งูแล้วครับมีหาม
มีหามหาน
ห่านห่าน
หาม แล้วก็หมู บัวก็จะมา
บัวควายอีก
แล้วก็ควายแล้วก็ไก่
ควายเสียเก๋กำลังคุยกันอยู่
ขอเสเก๋หน่อยขอเสเก๋ราคามิตรภาพหน่อย
นะ ครับ
นี่ราคามิตรภาพหน่อยผมอยากเลี้ยงก่อนเดี๋ยวนะ
ครับนะ
อย่าบอกนะเสียเก๋เสียสมานขอควายหน่อยราคากันมิตรภาพ1 2 3
ครับ สวัสดีครับเสียเจ๊ครับเสียสมาคอควายตอนหนึ่งครับผม
ราคามิตรภาพ
ราคามิตรภาพครับมนุษย์ต่างดาวจะดูแลจะเลี้ยงครับผม
เพิ่นมีหมูเด้มนุษย์ต่างดาวพุ่นนะ ชื่ออะไรนะมนุษย์ดาวชื่ออะไรนะ
เอาเก่ง
เอาเก่ง <laughs> เอาทำไมถึงชื่อเอาเก่ง มันท้องมันยังจะเอา
ท้องแล้วอย่าอ่อย
อุ้ยท้องมันเริ่มมันนะครับเดี๋ยวจะออกกันไว้นี่มั้งเนี่ย
ใช่
จะออกไวๆนี่มั้งมนุษย์ต่างดาว
ออกได้จะออกแล้วเดือนหน้าออกแล้ว
เดือนหน้าก็ออกแล้วครับ โน่นไปโน่น
เร็วๆๆเอาเก่ง
เอาเก่ง <laughs> มนุษย์ต่างดาวไป ไอ้ตัวเมียชื่ออะไรตัวเมีย
ไม่อะไร
ตัวผู้เอาเก่ง ตัวเมียชื่ออะไร
ตอนเมียก็ร้องเก่ง
ร้องเก่ง <laughs> เตง ความสูงมนุษย์ต่างดาวนี่แหละพี่น้อง
อ๋อ อ๋อตอนผู้อ๋อตอนเมียก็ไม่ยอมไง
ไม่ยอม
ไม่ยอม
เอ้ย
เอาเร็ว
สบายแล้วมนุษย์ต่างดาว คนถามหาเยอะเลยครับก็อยู่นี่แหละสบายสบายนะมนุษย์ต่างดาว
ครับ
บอก FC มาหน่อยมาเที่ยวมากินกับข้าวจะได้เห็นมนุษย์ต่างดาวด้วยเนาะ
ครับ FC ทุกคนครับมากินข้าว
มา
อร่อยๆที่ร้านสุขใดไหนเล่าแซ่บสมานครับผม
แซ่บสมัน
ครับผม อาหารสุดๆครับอาหารสุดๆครับ
สุกๆหรือสดสด
สดๆ
สดสด พอได้หัวนะพี่น้องเว้ย โอ้ย
เก็บให้กินทุกวัน ไม่หมดผักบุ้งมีเยอะมากเลย
นะ กลับแล้วครับผมดูครับได้เล่นกับมนุษย์ดาวได้พูดคุยกัน เสสมานก็สุดยอดครับผมครับค่ายมวยเสสมานครับเนี่ย สอสมานกาเบนครับเนี่ย โอ้ยลูกน้องมวยตัวนี้แม่โอ้แสงมณีตัวนี้แม่ <laughs> โอ้นางเซเวงยนรูปปั้นแสงมณีนะครับนั่น นะ โอ้ย นึกว่าผู้ใด <laughs> รูปปั้นแสงมณีตัว